ปลดบ่แล้วแท้ปลดผู้เดียว หลายแฮง พุ่นนะ ปลาซิว สวัสดีครับ พาพี่น้องมากางมองครับผม อันนี้3 เส้นครับผม3 เส้นเต็ม ปลา มองขาดมองขาด ตึงตึง มือ นะครับพี่น้อง หลังจากสีใส่มองไว้ครับผมเดี๋ยวเราไปปักเบ็ดเหยื่อปลาเข็งครับผม เหยื่อปลาเข็ง เทียบหลังเลยครับผม บ่ได้เข้าฟังเลยพี่น้อง สิใส่ไปน้ำอุ่มครับผม มัดไปเลยครับ มัดจะหนีเลยครับผม เข้าไปบ่ฮอดฟังครับผม ใส่วิธีมัดเอา แลงสิพามายามครับ ลูกปลาเข็งครับ กวาดออกดีๆ ให้มันแล่นครับ น้ำเลิกเลยพี่น้อง ลุบหัวเลยครับ เบิ่งไกลๆ ครับผม นี่เลยครับ โอเคครับผม ใส่หลังต่อไปครับผม บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับ ตะเว็นกำลังตกดินครับผม ห้วยครับ น้ำเลิกครับพี่น้อง ลุบหัวเลย ไปครับผม ใส่ต่อครับผม เดี๋ยวค่ำก่อน พุ้นครับ พระอาทิตย์กำลังลงครับผม โอเคครับ นี่ครับผม หลังที่สองครับผม ไป เสร็จเรียบร้อยครับผม หลังที่สอง ใส่ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ตะเว็นสิตกดินนะครับ พายเรือใส่ครับผม มีลุ้นอยู่ครับ ปลาหลายเติบแถวนี้ครับ โอเคครับผม ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็บ่ทันได้เช้าปานใดครับผม ตอนนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดครับผม ยามเบ็ดยามมองที่ใส่ไว้ครับผม เดี๋ยวรอให้มันแจ้งอีกจักหน่อยครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องลงไปยามครับผม ก็ตอนนี้ยังมืดอยู่ครับ ถ้าเบิ่งจากเวลาก็ประมาณตี 5 ครึ่งครับผม ตี 5 ครึ่ง ยังบ่แจ้งปานใดครับผม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนเช้าสิพาลงไปยามเบ็ดครับผม โอเคครับ ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ดครับผม ขี่เรือครับ ขี่เรือไปเลย อันนี้เรือเจ้าของแล้วครับผม ยามเบ็ดแล้วจั่งมายามมอง ตื้อ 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 เปลี่ยนข้างครับผม พ้อกันอยู่เบ็ดครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ เช้าๆ ครับผม หมอกลงพร้อม ปลาหลายอยู่ครับ แถวนี้ หากินได้เบิดปี ไปครับพี่น้อง ฮอดเบ็ดถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อครับ หลังแรก แหกหมาน <coughs> มืดจักหน่อย เพิ่นนอนนาครับผม หลังแรกครับ ตึง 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 โอ้ย เอ้อ ปลาตัวแล้วนะ ปลากด แม่นอีหลี โอ้ ของแท้พี่น้อง ปลากดครับผม ถืกของใหญ่แล้ว ดิ้น ดิ้น อย่าหลุดเด้ เบิ่งเด้อ ปลากดใหญ่ เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ บ่น้อยเด้อครับ ของเนี่ย โอ้ เหลืองๆ เลย นี่ครับผม ใส่สวยๆ เลย เก็บ เก็บ โอเคครับพี่น้อง หลังแรกแหกหมาน ไปพี่น้อง เหลือสามหลังครับผม เหลือสามหลัง ใส่เบ็ดสี่ห้าหลังครับผม เบิ่งหลังนี้ เป็นจั่งใด มัดใส่กกไม้ไว้ มัดใส่ต้นไม้ไว้เลย บ่ได้มายามมื้อคืนครับ มันหลุด <coughs> แต่ว่าได้มาแต้มหนึ่งละ หลังนี้ก็ โอ้ เหยื่อเสีย เหยื่อเสีย เหลือสอง สองหลังสุดท้ายจะหมานไหม อู้ หลุด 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 จึ๊ด เหยื่อมันตาย เหยื่อตายครับผม ไปลุ้นอีกหลังสุดท้ายครับผม เพื่อได้ของใหญ่อีกจักโตครับผม โอ้ย ไอ้ละเบ็ด หลังสุดท้าย บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ถืก บ่ถืก เหยื่อเสียครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปยามมองต่อครับผม ยามมองต่อครับพี่น้อง ยามมองต่อ แก้เสื้อก่อนครับ ถืกหลายอยู่พี่น้อง คิดว่า เบิ่ง นี่ ปลา เดี๋ยว กู้ทีเดียว ไปปลดทีเดียวเลยครับ อยู่เทิงโคก ปลดบ่แล้วแท้ ปลดผู้เดียว หลายแฮง พุ้นนะ ปลาซิว ปลาซิว มองปลาซิวครับผม ซิวล้วนๆ มองฮ้าง โอ้ย พุ้นนะ ปลาทั้งนั้นครับผม ปลาทั้งนั้นเลย โอ้ย พุ้นนะ ปลา โอเค ได้กินแลงแล้วบาด ปลากระแยง ปลาซิวอ้าวครับผม ปลาซิวอ้าว นี่ ปลาแปบ ไปเก็บของ โอ้ หลายอยู่ครับ ปลาแปบ ปลาย้อนครับผม ปลาขบ ปลานางน้อย เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ทนปลดบ่บัด พุ้นนะ ปลาเนื้ออ่อนครับผม ปลาทันได้ใหญ่ มองน้อยโพดครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปปลดเทิงโคกให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม มาครับพี่น้อง ปลา 3 เซนเคิ่งครับผม ปลากระแยง ใบข้าว หนึ่งแต้ม ตัวนี้ปลดง่ายอยู่ครับ แต่ว่าระวังแน่ มันมีเงี่ยง มองห่างๆ ก็ถืกคือกันพี่น้อง ปลากระแยง เอาไปปิ้ง เอาไปต้มก็แซ่บครับผม สีกเลย อีกตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ปลากระแยงใบข้าว สองนะครับ มันๆ แต่ว่า 2 เซนเต็ม 2 เซนเคิ่ง ต้องขึ้นไปปลดเทิงโคกครับ มันถืกหลาย มีอีกบ่ หมานอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้ ปลากดใหญ่ตัวหนึ่ง คุ้มแล้วครับ ได้ตัวปลากดตัวนะ ได้ต้มอยู่ อีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ถืกจนตาย ปลากระแยง ถืกจนตายครับผม แต่บ่ทันได้เน่า นี่ แต้มที่สาม ถืกแต่เว็นมันดิครับ ถืกจนตาย พุ้นตัวหนึ่ง ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน เบิดเลยครับ ฮอดฝั่งละ โอเคครับพี่น้อง ปลดมอง 2 เซนต่อครับผม เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ปลาล้วนๆ เลยครับ ปลาม้วนนี้มันใหญ่สุดก็ประมาณนี้แหละครับ ปลาซิว ปลาแปบครับผม นี่ก็เป็นปลากระแยง ปลากระแยงลายดำ ถืกหลายอยู่ครับ ปลากระแยงพุ้นเนาะ โอ้ อันนี้ปลาเนื้ออ่อนครับผม ปลาขบ นี่ปลาซิวอ่าวครับผม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะปลดก่อนครับผม เบิ่งว่ามันจะได้หลายปานใดครับผม ปลามองถี่ครับผม มอง 2 เซน ก็เดี๋ยวเอาไปให้แม่เพิ่นหมกครับผม แล้วก็ได้ปลากดตัวสีคือตัวหนึ่งครับผม ตัวใหญ่ๆเลยหนึ่ง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนครับผม เดี๋ยวเก็บของเก็บหยังขึ้นรถกลับบ้านครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม